สบายดีจ้า อันมี เอฟ ซี เพิ่นเม้นมาบอกว่าแม่น้องทองอันถืกป้าไล่หนีแล้วน้องทองก็ก็นิสัยอันป้าเพิ่นก็คือแบบน้องทองอันเว้าหั้นแหละตอนน้องทองอยู่นำก็
เราเป็นแนวใดเราจังไล่หนีเนาะทอง
อันก็ยังบ่ฮู้แหละอันน่ะตอนน้องทองอยู่ก็ ให้หะใช้หาบน้ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ใช้น่ะ นึ่งข้าว
เลยบ่อยากอยู่แม่นบ่
แม่นนึ่งข้าวก็ว่าบ่นึ่งก็ข้อยก็บ่อยากอยู่หั้นนะ
อึดอัดใจอยู่นำเรานั้น
แม่นอึดอัดใจนำลาวหั้นลาวผัดเป็นคนแนวนั้นหั้นนะ
ป้าน่ะชื่อหยัง
ชื่อแม่ซ้อนเอออันประโจก
เออ
ชื่อประโจกชื่อลาวหั้น อันเลาไล่หนี
เราคือให้ เราเราคือไล่หนีดินนั่นเรา
ข้อยก็ยังบ่รู้
เราคนเดียวบ่ได้นะบ่
จักข้อยก็ยังบ่รู้ว่าดินไผหั้นนะ
เออบ่ได้ฮู้จักกกปลายสาเหตุเลยเนาะทอง
แม่น โดยข้อยก็สิถามสิโทรถามแม่ซ้อนเบิ่งว่าสาเหตุมันเป็นแนวใดหั้นนะป้าไล่ป้าคือไล่หนีแม่ข้อยแม่ข้อยก็เลาผัดบ่รู้หยังหั้นนะแล้วก็ อันเป็นป้าแล้วก็เป็นหยังป้าคือไล่หนีหั้นนะพี่น้องสิลองโทรถามเบิ่ง กำลังหาเบอร์อยู่
เอา อ้ายเด้เคยโทรหาบ่มีบ่เฟซอ้ายเจ้าอะ
คัน อ้ายก็ มีหักเคยโทรหาแล้วโทรหาแล้วเลาบ่รับโทรน้องทองหาเมื่อยโทรแล้วหักเลาบ่รับพี่น้องเอ้ยอ้ายก็
อหลีบ่เอ้าเราคือบ่รับสายเจ้าอ้ายเจ้าน่ะ
โดย บ่รู้แหละ โทรหลายเทื่อแล้วเลาบ่รับ
อาโจกนั่นเรามีสิทธิ์คนเดียวว่าดินน่ะทอง
ข้อยยังบ่รู้ว่ามีสิทธิ์คนเดียว
อ่าบ่ได้รู้จักอิหยังเลยเนาะ ตายแล้วโอ้เลยเลย
หากมีแต่มื้ออันหากมีแต่มื้ออันหากดินหายังบ่รู้มีแต่เรือนของป้าอยู่เป็นของอ้าย
บ่ได้แม่นเขาเว้าแล้วเป็นของลูกชายของป้าเจ้า
อ๋อ
และอันนั้นเราน่ะสิมาแต่ประเทศไทยเขาเห็นนั่นเพิ่นคอมเมนต์มาบอกข้อยว่าลูกชายป้าเจ้านั้นเราสิมาเฮ็ดเฮือนแล้วเราให้เออไล่แม่กับน้องเจ้าน่ะหนีเดียวเนี่ยเอออยู่ไสละบัดนี้เนาะทอง
ก็ยังบ่รู้นำเลาเลย
แม่ตุโต
นี่แหละทองก็ยังอยากใหญ่แล้วก็หาเงินแล้วก็เฮ็ดเรือนแล้วก็เอาแม่เอาน้องมาอยู่นำพี่น้อง
อยากไปหับเอาเรา มาอยู่เซโนอยู่เนาะ เจ้าก็เฮ็ดเวียกให้เราหาเงินไปหับจ้างเลยเลี้ยงแม่เนาะทองกับน้องเนาะให้น้องเรียนหนังสือในโรงเรียนนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่นครให้อยู่หาดินไม่ให้อยู่อยู่ดอกดินละล่านั่น ให้อยู่ซื่อๆนั่นพี่น้อง
อันสิเมื่อก็บ่มีเงินพาสิเอามาอยู่นำพ่อตา
เออ เว้าความซื่อนะ
บ่รู้จั่งใด
เขาก็อยาก พาเจ้าเมื่อเยี่ยมเมื่อยามเมื่อถามเบิ่งว่ามันเป็นหยังเราจังไรนี้เนาะเมื่อถามเราเบิ่งเนาะ
โดย ลองโทรถาม
เลยบ่ฮู้อิหยังเลยเนาะพอกปลายสาเหตุเนาะ อ้ายเด้ซะ
อ้ายอันผู้หนึ่งเอาเมียโทรหาบ่ติดนางอ้ายผู้อยู่เรือนน่ะ อัน
บ่มีเบอร์
บ่อัน บ่มีเบอร์แล้วบ่มีโทรศัพท์
อ่า
มันเลยมา
แล้วสิโทรหาไผบัดนี้
โทรถามแม่ซ้อนเบิ่ง
โทรโดโทรโทร เปิดลำโพงพร้อมเด้อ
เบอร์โทรศัพท์ให้ก่อน
เคยโทรวังใดนี่ก็เจ็ดแปดศูนย์นั่นน่ะเอ้ยแม่นเลยเจ็ดศูนย์แปดนั่นแหละ สามเจ็ดศูนย์แปดนั่นแหละ เอิ้นศูนย์สามศูนย์นั่นเด้ ถามลาวว่าเป็นหยังป้าเฮาคือไล่แม่เฮาหนีบ่ป้าซ้อนมันเป็นจังไดคบปลายสายเหตุเฮายินข่าวว่าเขาสิเฮ็ดเฮือนให้ลาวเด้อบ่ได้แล้วเฮือนกะเนาะใส่เฮ็ดหยังเด้อยู่ในแขนนะน้องเอ้ยไปหาซื้อมากินแบบงามเขาก็บอกอยู่บ้านนอกนี่เด้แม่นแนวตัวเป็นสาวแหละนั่นแหละก็ยังว่าตั้งมกตั้งใจเดี๋ยวก็เฮ็ดคือผู้ใหญ่แน่ฉลาดคือผู้ใหญ่แน่อยากหาเงินหาคำก็เท่าไอ้ซ้ำเจ้าเขาฉลาดกันหมดแหละเรื่องอื่นเขายังฉลาดบ่เบิ่งมาสิหาให้มา
เห็นเลยเฮิงเลย
นี่เด้เอออันเด้หมอสิได้เฮือนมันผัดว่าไล่หนีเนาะอันเด้ถามว่าป้าซ้อนบ่เบอร์นี่สิทองเด้อสิเว้าเราสิหับสายแต่เช้าเราลุกอยู่เนาะแต่เช้าเราเป็นลุกแต่เช้า
บ่ฮัก
บ่หับสายอืมเงินเราหมดบ่เนาะเรื่องนี้เอ้าคือบ่ดังเลยทอง
อภัย เบอร์ที่ท่านโทรหายังบ่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาลองใหม่อีกครั้ง
บ่แม่นเบอร์เราบ่
แม่นเบอร์เราก็จื้ออยู่เฮาบักใดนี่คือติดเลยเนาะ
ป้าก็อยู่ก็จักใดๆ
อภัยเบอร์ที่ท่านโทรหายังบ่สามารถติดต่อได้
อย่าปิดปิด สิ
ตอนก็โทรบ่ติดพี่น้องจักสิเฮ็ดจั่งใดแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
คันสิเมื่อก็บ่มีเงินบ่มีอันหมอกน้ำมันอีก
รถน้ำมันลา
ก็สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ก็ป้าก็โอ้จักจั่งใดแหละเลาก็เว้าอยู่หาลูกเลาหา
เราก็ดีอยู่บ่ซะ
บอกดี
เราใดแน่ฮะอันน่ะดินอันนั้นฮะ
เลาเว้าลูก ดินน่ะก็ข้อยยังบ่จักเลาบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวหยังเลย
น่าถามเราบ่ซะ
บอก
อืม
แม่นเลาบอกว่าลูกเลาหาลูกชายสองคน
อืมเว้าได้
อยู่อั่นไปเฮ็ดเวียก
อืม
ไปเฮ็ดเวียกอยู่แม่นอยู่ไทยสองคน
อยู่ไทย เออ เออแล้วจะได้มื้อนี้
ไปเฮ็ดอยู่พู้นแหละจักคันสิมาเลาก็ไล่หนีแล้ว
เฮือนน่ะใด
หากข้อยยังบ่รู้ว่าดินดินมันไผ
แม่นแหละเนาะ
เลาบ่ได้บอก
เออมันทองกันออกมาจากหมู่บ้านแต่แต่ดนแล้วก็เลยบ่ฮู้เนาะเราสิอยู่ไสบัดนี้
เฟซอ้ายก็โทรบ่รับ
ลองโทรดู
อ้ายโทรแล้วหน่วยเพิ่นโทรแล้วสิหาสาย
อืมลองโทรอีกก่อนดูอะไรอ้ายมันคือเป็นจังซั่นบ่ทองบ่เฮือนกับเจ้านี่ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายทั้งน้องนี่แตกกระจายกันไปบ่ได้สนใจกันว่าเป็นพี่เป็นน้องได้พี่น้องเอ้ยเนาะหนีไผหนีมันเฮ็ดบ่ทั้งทองจังว่าบ่บ่อยากอยู่บ้านอยู่ก็บ่ได้มีความหมายหยังบัดนี้แม่กับน้องนั่นถูกป้าไล่หนีเรื่องของเรื่องแล้วเราสิไปอยู่ไสบัดนี้เนาะทอง อาโซนแล้วก็บ่รับสายซ้ำนี่
เราบ่มีอัน เรามีหมู่อยู่มันบางเทื่อแล้วก็ปกติหั้นเราเวลาเราบ่อยู่หั้นเราสิมักไปนอนอยู่ที่ป่าช้า
ไปสร้างแล้วดอกอันน่ะ หักโนนาติ
อืม
แล้วไปนอนอยู่ในเถียงกันนะบ่เขาไปนำหาหาบ่อยู่หม้องเขาไปนำหาเรานี่ข้ามห้วยน่ะ เถียงเขาข้ามห้วยอันนี้
มันจนเขาก็บ่ได้อีกแต่หาเขาก็ให้
เออดินเขาน่ะค่ะ
อืมดินเขา
ให้หับ หับเอาเรามาอยู่อยู่นำพ่อโตนี่สิเป็นไปได้บ่เนาะ ไปถามมึงลุงพงบ่เนาะ หับเอาเรามาอยู่นำสิได้บ่เนาะ
เราก็
อันนั้นก็บ่แม่นดินเจ้าของอันนั้นก็เปื้อนคือผีเนี่ยอันนั้นก็ได้โอ้ยบ่มีทางไปเลย
บ่ฮับ
ฮะ
บ่ฮับอันนี้ก็
มันบ่ติดอะติ บ่แม่นบ่รับ มันใช้เบอร์อ้ายโตเฟซเราน่ะเบิ่งใช้ใช้กูเบิ่งหน้าในเบิ่งอ้ายมึงอะเบิ่ง เบิ่งเบิ่งหน้าในอ้ายมึงอะ รักแท้นี่
อืม
อ้ายบ่นี่
อืม
เอ
อายกับผัวเมีย
อเออ ชื่อหยังชื่อเฟซกะโอ้ยเนาะสองเอ้ยตายแล้ว คันบ่มีหัวใจนี่ หน้าตาดีอยู่ได้แหละอ้ายมึงทอง เนาะ ลูกคนละพ่อแล้วว่ะ เออหล่ออยู่ได้แหละ
ลูกคนละพ่อสองคนหั้นดังหมู่
เออดังโมโมบัดจุบันดังแมปได้ทอง เออนี่ได้อ้ายนางทองเนาะ เออ โอ้ย มันจะเด็กมากนะก็ยังแม่นทองเลย ไอ้เฮ็ดเฟซนี่ให้จ้ะ
อ้าย อ้ายเป็นตั้ง ของเขาบ่ได้โทรกับเราตั้งแต่โดนๆแล้ว
อืม ฮะ
บ่ตั้งตั้งเขาบ่ได้โทรกับเราก็ตั้งแต่ตอนอันอยู่นะพุ
แล้ววังนั่นโทรอยู่บ่แหละ
ตอนนั้นนะบ่มีแต่หาเขามาอยู่ว่า อันนี้ตอนแรกหั้นยกแล้วก็ตอนเดินไปแล้วก็บ่ได้รับ
บ่รับเลย
โดย
เขาก็บ่ได้อันนั้น
อันโทรหาเอื้อยนำก็เอื้อยนำก็บ่มีเบอร์เลา
หึ
ว่าเอื้อยนำหั้นบ่มีเบอร์เลา
เขาไล่หนีป้าน่ะเราเป็นเป็นคนในแบบไรเนี่ยทองป้าเจ้าน่ะ
เราเป็นคนแบบนิสัยบ่ดีหั้นนะนิสัยแบบอัน นั้นหั้นแหละแบบเราอั่นอยู่นำก็ขนาดข้อยอยู่นำเลายังไล่หนี
เราบอกได้ใด
แต่ว่า
มึงหนีมึงบ่มาเลยนี่ก็ดีบ่
เออมึงไปโลดมึงบ่ต้องมา
เอ้าเพื่อนแม่ก็ได้ซะสิมึงบ่ได้เว้าให้ท่านบ่ซะ
ข้อยก็เว้าแล้วว่าอันนั้นเรื่องของแม่มึงว่ะ
เอ้า คือเป็นจังซั่นเนาะ มี เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าบ่ได้แล้วเฮือนนั่นบ่ได้เฮ็ดแล้วเราเราบ่ให้เฮ็ดแล้วก็สิบ่ให้อันบ่าวอันนั้นมาถ่ายอีกว่า เป็นแต่อีต้นเขาอันน่ะเนาะ
อืม
นั่นน่ะ บ่คันอยากเฮ็ดเฮือนมาเฮ็ดอยู่ในดินก่อนก็เฮ็ดแล้วไปแล้วจังผ่อนให้ค่อยหา เฮ็ดอยู่ก่อนหานาทองเนาะให้แม่ให้น้องมาอยู่พอได้เรียนหนังสืออยู่ในนั้นนะ เนาะ เขาไล่หนีหมดเลยเด้ ว่าโซนก็บ่รับคนสายน่ะ
แล้วปิดเครื่อง
อืมเราไปทางไหนวะ โอ้โหเถื่อเราคือหักเนาะทองเนาะ เนาะ
โทรคุยกันนะครับ
ลองโทรอีกดอก วันนั้นใช่นางทองมึงเอาออกเด้ออันนี้เด้อคือคือลาวเทิงเอาออกหมดนี่อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด คันไปซื้อใส่ใส่แต่แนวนี้เลยนะมัน งามสีเลยเดียวเลยจังซี่มันไข่แน่ไข่หมก สีก็สีไข่มุกเลยไข่แน่อันนี้จังสีดำสีแดงมึงก็มึงจะเป็นผีบ้าอะไรจังนั้นนี่นะมึงก็โอ้ยทองสมองน่ะ
มีคนหัก
ฮะ
มีคนหัก
เปิด
เปิดแล้ว
ลำโพงหันเปิดอีก บ่ได้เนาะ เว้าเรื่องกันพี่น้องแล้วค่อยไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์แล้วข้อยก็เห็นว่า เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่า แม่นางทองถูกป้าไล่หนี ข้อย เลยบอกให้นางทองนางทองก็เลยห่วงแม่เราก็เลยโทรหาป้าข้างๆนั่นเด้ เนาะที่เขาไปไปนอนเฮือนเรานั้นเราก็บ่รับสายบัดนี้ เราปิดเครื่องแล้วแล้วก็แล้วก็โทรหาอ้ายเราเราสิถามเบิ่งกกปลายสาเหตุมันมันแม่นอีหลีบ่เนาะ
บ่มีไปหา
เออบ่มีเบอร์ติดต่อบ่ได้มีสังเลย ที่ลึกโตทองเนาะน้ำบาดาลเขาก็เจาะให้เด้ฮะเราก็สบายเลย อ่าเขาเจาะน้ำบาดาลก็เขา เจาะให้เรียบร้อยแล้วก็ไล่เราหนีบัดนี้
คือว่าลูกเราสิมาแล้วน้ำบาดาลแบบคันเขาเจาะให้แล้วลูกเราสิมาแล้วก็ไล่หนีว่า
ไทย เออก็นั่นแหละ
เราก็อยากได้อันเราอยากได้ของอันแม่ก่อนหั้นนะ
ลูกเราสิมา
อืม
เรื่องของเรื่องนะลูกเราสิมาเฮ็ดเฮือนเราเว้านะ
เราก็สบายแล้วเพราะว่าน้ำเขาก็เจาะให้เราก็บ่ได้ไปหาไกลเด้ค่ะ
เออ
แล้วก็หาบ่ใกล้ๆสูบนี่ของกินก็สูบใกล้ๆอะนะ
เออ
เราก็บ่ได้ยาก
ก็สร้างเราเราเฮ็ดเราก็บาปทองเอ้ย เราเฮ็ดเราไล่แม่มึงหนีเราก็บาปเนาะ แปลกใจเนาะเป็นแนวนั้นเนาะเฮือนชุมชนเนาะทอง
ถ้าเราบ่เป็นหมาเราก็คนคั่วหาให้ดอก
เออ
พอไป
เราก็ดุคือกัน โอ้ยพ่อมึงหากูเราบ่อยากเว้านำนะ มีแต่ว่าฮู้แล้วฮู้เขาโทรมาบอกสั่นจังซี่โอ้ยใครสิโทรมาบอกกูดิ
ว่าโทรไปหย่าไปเลย
เออนะโทรศัพท์ก็บ่มีหั่นนี่เฮ็ดอันพี่บ้าคือลาวได้ของ เฮ็ดบ้าบ้าบ่บัวได้ก็สิบอกนะ สะเงอะสะเงะได้เห็นว่าแม่เป็นบ้ากันเฮ็ดคือสะเงอะได้ เอาออกเด้ออันกระตุ้นเด้อนี่คือผีบ้ามึงเข้าใจแล้วมึงมึงเห็นบ่ผีบ้าเขาใส่ มึงนี่ก็พอแล้วนะ อยากใส่ก็ใส่สีเดียวไข่มุกเลยมันจะงามฮะสีไข่มุกเลยใหญ่แล้วบ่อายก็เจ้าบ่มึงบ่เห็นผีบ้าใส่บ่น่ะ โอ้ยทองนี่เนาะ มันสิเป็นบ้าเอาสื่อบัดใหญ่มาเลย ขี่บ่รถสองแถวเมื่อทอง มาถามเบิ่งก็มา ก็สิไปนอนเฮือนพ่อซ้อน มื้ออื่นแล้วก็มา ค่ารถหกสิบพันเนาะ บ่อยากเมื่อ
มาไกลกันได้
อืมเราหนีกระเจิดกระเจิงแล้วบ่ซะเนาะ
ไปเจนเราไปแล้วไป
เออ เขาว่าไล่หนีเลยเด้ซะ ส่งบ้านก็
ของแม่เขาเราคนหูเขาไหลแล้วก็ไปเลยไปดูหน้าไป
บ่
เขามาเขาหู
เราฮู้บ่ล่ะทองว่าเขาเจ้า
แบบ
ไล่เรายังหะ
แบบป้าอะไรฮะแบบเราบอกว่าไปมาสิลูกคุณสิมาแล้วสิหนีแม่แล้วก็เราเข้าใจไปเลยค่ะ
เขาเข้าใจบ่
เข้าใจแล้วก็ว่าไปดูหน้าไปเขามาเขาหูเลย
เอาดินอันนั้นน่ะใช่ว่าของเราซะของแม่โตซะ
แม่มาหู
อ่า คือว่าดินเอื้อยดินนอกเนาะแม่เนาะบ่แม่นดินมูลมันบ่ รู้จักหยังเลยแล้วเนาะ โทษเราก็บ่ได้พี่น้องของเราหนีมาตั้งแต่เรายังยังเนอะ ยังฮู้ขี้ฮู้ดากยังเนาะทองห้าปีหกปีหนีมากันเนาะ หกปีหนีมากัน เจ็ดปีอายุเนาะออกจากเฮือนมากัน เลยบ่ได้ฮู้จักทีบจักแดนหยังบัดแม่ผัดเป็นผีบ้าบัดพ่อผัดสะเงอะบัดนี้ เอ้าก็เว้าความจริงเลยบักพรกับผีบ้าแล้วบักพรก็เป็นสะเงอะแล้วบักพรก็ โลดมึงจะเป็นสะเงอะได้ทองเลยมึงเฮ็ดดีๆได้ บ่แม่นว่าอานามได้บ่แม่นว่าเว้าได้ ผีบ้าหมดแล้วบัดนี้เนาะ เอาไปเอามาอีน้ำก็อยู่ซื่อๆบ่นำหาน้องบ่นำหาเอื้อย คือบ่นำมาหาแหน่นี่เด้อยู่ในนี่ก็เนาะเบิ่งคลิปแล้วก็เนาะ มันทองอยู่นี่บ่นำมาหาน้องเนาะเอามาหาน้อง
ถ้าหูก็ทำอันนี้เขาก็หูอยู่
เออ ฮู้ ฮู้อยู่นะว่าอันว่าเฮาไปถ่ายโฉบถ่ายคลิปฮู้อยู่หักเขาบ่มาหากันเนาะเออน้องจูเนาะว่าสิ่งซะ เว้าถึงว่าเอื้อยเพิ่นอยู่สวรรค์นี่ก็บ่ได้มาหาน้องพี่น้องเอ้ย ใหญ่เลยนะก็มาหาน้องแน่แหละอันนี้ก็บ่มาได้ หาน้องหานุ่งก็เนาะ แทนที่ว่าสิมาแน่หาน้องก็บ่มาโอ้ยตายแหละ โคตรละ
ไปไผไปมันเลย
ฮะ
ว่าไปไผไปมันเลย
เออไปไผไปมันบ่ได้เบิ่งแยงกันไผอยากยังก็ยังอยากตายก็ตายอยากอยู่ก็อยู่สิซะเออ ไผอันไผเอาตัวรอดได้แล้วก็วิทย์ไป นี่คือมึงโชคดีแล้วนี่มึงได้อยู่เฮือนกูฮะแม่นเว้าได้ คันสั้นแล้วตายมึงกะ ชีวิตจักสิเจอขี่ม้าขี่กาวบ่จักก่อนแล้วเนาะทองเนาะ คือบ่พรกะ มันบ่ได้แน่นอนอ่ะนะอนาคตมันจะเขาไล่นี่ก็จะเป็นพี่บ้าพี่มั่วจะหน่อยกะ
เราก็รักกับพี่บ้าสิเมือบ้านก็บ่เมืออยู่แต่ในนี้บ่ดินเจ้าของ
โอ้ยเมื่อตายจังได้เขาสิเว้าให้จังเด้ ยันเขาไล่อันนี้แหละเออนะอยู่ฉันอยู่ในนี่นะอยู่แต่พอ
บ่บ้านเราเองหั้นนะ
เออเมื่อบ้านเองนั่น
บ่แม่นบ้านแม่ดอก
เออ
บ้านเราเองค่ะ
ไผพอมึงฮะ
บ้านเราเองหั้นนะเราบ่เมือว่ะอยู่แต่ในนี้
ถ้าที่อยู่หาแต่แต่งเนาะ
อยู่ไปก็บ่มีหยัง
ดินกับดินหมู่ อยู่ไปวันๆแค่ดินกับดินเขา เว้าไล่ว่าเขาให้ดินดินโต เอาจังซี่เลยเด้อพี่น้องเด้อเรื่องราวมันกันมาลุกเบิ่งอ่านคอมเมนต์เบิ่งก็เห็นเพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่าแม่ของนางทองถูกไล่หนีว่ะก็เลยมาบอกเล่าสู่นางทองฟังนางทองก็เลยเพิ่นเป็นห่วงแม่น้องก็เลยโทรถามป้าซอนถามอ้าย ก็บ่มีคนรับสายพี่น้องเอ้ยแล้วก็ นี่นะเขาปิดเครื่องเนาะ มาแล้วจังโทรอีกเนาะถามเบิ่งราวล่ะ ถามเบิ่งราวรายละเอียดนะ
ปกติเราสิรับแต่มื้อนี้
ป้าซอนเราหับได้เนาะ
ปกติเรารับอยู่บัดนี้
เออเราก็แปลกไปทองเนาะ ลาไปก่อนเด้อพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า